สวัสดีครับทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะเบื่อป่าเขาลำนองไพรกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์ริมทะเลกันนะครับผม เพื่อนๆคงจะบอกว่าเฮ้ยริมทะเลใครเขาก็ไปกางกันทั้งนั้นแหละ แต่จุดที่ผมจะพามาในวันนี้นะครับจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่ถ้ามาทางใต้แล้วเนี่ยจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่ใกล้ที่สุดแล้วที่สามารถค้นหาได้ใน Google Map นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญครับผมนี่หรือที่เรียกกันว่าจุดกางเต็นท์หาดจอมพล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 ครับเดี๋ยวไปเจอข้างในครับเข้าไปดูข้างในกันครับผม มีปลาโลมามาโดดโชว์อยู่ฝูงหนึ่งตรงนี้ <laughs> คือเขาจินตนาการว่าแถวนี้มีไงเขาก็เลยทำมาโชว์เอาไว้ให้มันสวยๆนะครับแต่มีไม่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้คงจะออกไปไกลนู่นน่ะถึงจะเจออ่ะแต่ตอนนี้ผมเจอแล้วห้าหกตัวนี่ดำน้ำอยู่ก็มีนี่เห็นไหมนะครับเข้ามาปั๊บ นี่ ทางซ้ายมือนั่นนะครับก็คือจุดลงทะเบียนนะครับ ค่ากลางคนละร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ค่าไฟอีกยี่สิบบาทนะครับในนั้นนะครับ นะ ผมจะพาเข้าไปนะอยู่ในนั้นเลยครับ โอ้สงสัยเมื่อกี้ที่เจอสี่ห้าตัวนั้นลูกมันแน่แน่แน่เลยอะ แม่มันอยู่นี่เห็นป่ะ โอ้ อ๋อคนละพันกัน อันนี้วาฬสีน้ำเงิน ส่วนในนั่นปลาโลมานี่ โอ้ถ่ายรูปได้แล้วเดี๋ยวมั้งตรงนี้นี่นี่นี่ เข้าไปดูในปากมันดิ ในปากมันมีอะไรเปล่าวะ มีอะไรไหม อย่าอย่าบอกนะว่ามีขยะอยู่เต็ม <laughs> ตัวใหญ่สิเปล่าเดี๋ยวกินปลาตัวเล็กๆ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยนะแต่ตรงนี้เขาไม่ให้กางเป็นพื้นที่ปูเสื่อเฉยๆนี่มีมีมีโปงมีเปด้วยเห็นไหม อันน่ะ เออ เป็นชายหาดที่มีหน้าหาดกว้างอ่ะแล้วก็ น้ำก็จะเขาเรียกอะไรลาดเอียงลงไปอารมณ์แบบว่าเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีอ่ะนะครับ ไอ้ตรงนั้นมีสะพานหินอยู่ด้วยเห็นปะ นั่นน่ะมีสะพานหินยื่นออกมาให้ออกไปถ่ายรูป หรือว่า ถ้าทางตกปลาก็ได้นะแต่ต้องรอน้ำขึ้นน่ะตอนนี้น้ำมันลงไงนั่นน่ะตรงสะพานนั่นน่ะอ่า ฝั่งส่วนฝั่งขวามือนี่ก็ เนี่ยเขาก็จะมีเออเขามีร้านอาหารด้วยนะ มีร้านอาหารมีอาหารตามสั่งด้วยเผื่อเพื่อนๆมาแล้วแบบ ไม่อยากจะมานั่งทำอาหารหน้าดำคล้ำเครียดอะไรอย่างงี้ไงแต่อยากจะมานอนเต็นท์กินบรรยากาศแบบเอ่ออะไรอะเขาเรียกหาดทรายสายลมแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาหารไม่ทำนี่มาสั่งที่นี่กินได้สบายสบายถึงเวลาหิวก็มานี่ฮะอย่างอยู่ตรงนั้นนะ เห็นปะ คือเท่าที่ผมได้พูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ของทางหาดจอมพลเนี่ยนะ เขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการทำประกอบอาหารนะนะครับ เตาปิกนิก ไม่ได้ได้แต่เตาแก๊สกระป๋องนะครับแต่เขาไม่ใช้เตาไฟฟ้านะเออแต่เขาก็เก็บเก็บค่าไฟยี่สิบบาท ทำกับข้าวแบบมีควันหรือว่ามีประกายอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะห้ามเลยนะครับ เหมือนมันก็มันมันเคยมีอุบัติเหตุมาก่อนไง ชาวแคมปิ้งอยู่ตรงนั้นจำนวนหนึ่งประมาณ สามสี่ เต็นท์มาก่อนผมแล้วนะครับนั่นน่ะ อ้าว มีเรือมาจอดรอเราอยู่ลำนึงตรงนี้ อาร์มี่โฮเทล หาดจอมพล นี่ครับ อ๋อเอาคือเอามาโชว์ไว้เอามาโชว์ไว้ให้ถ่ายรูป อ่าเป็นเรือพังแล้วเรือเก่า เออแต่กลางคืนสวยนะท่าทางอ่ะเดี๋ยวกลางคืนถ่ายดูอีกทีนึง คือ หาดตรงอ่าวอ่าวไทยเนี่ยนะยาวลงมาเลยตั้งแต่เพชรบุรีประจวบอะไรต่ออะไรเนี่ย ทิศตะวันออกเนี่ย จะอยู่ด้านขวามือก็คือสรุปว่า ถ้าใครกางติดแนวเนี้ยนะครับตอนเช้าจะโดนแดดส่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงสะพานหินนั่น คืออารมณ์แบบว่าเหมือนจะทำเออ ฝั่งโน้นมันมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดมานะไม่ได้มีตรงนี้ที่เดียวนะ มันคล้ายๆกับว่าเอาไว้กันคลื่น กัน น้ำทะเลเซาะชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้า น้ำน่าจะขึ้นมาลึกแหละ ขึ้นมาถึงนี่ป่ะไม่รู้ ตอนเช้าท่าทางจะสวยแหละ ถูกไหมเพราะว่าดวงอาทิตย์มันจะขึ้นทาง หน้าหาดพอดีอะดวงอาทิตย์ขึ้นหน้าหาดปั๊บ เนี่ยแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันอยู่แถวๆเนี้ยเออ แบบสวยอะ เออ เนี่ย โอ้ มีขวดเบียร์อยู่ด้วยอ่ะ สงสัยผมต้องมีงานทำอีกแล้วมั้งวันนี้เนี่ย นี่แล้วผมถ่ายย้อนไปตรงที่จุดกลางเต็นท์เรานะนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแต่แถวนั้นน่ะแนวสนนั่นน่ะ สวยไหม ตรงบริเวณสะพานหินนั่นนะครับ เมื่อกี้ที่พาไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของจุดกางเต็นท์หาดจอมพลแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูจุดกางเต็นท์ของผมนะ อืม วันนี้ก็เลือกที่จะอยู่ในป่า ไม่เอาติดหน้าหาดเลยทีเดียวเพราะเดี๋ยวตอนเช้าแดดส่องนะเดี๋ยวร้อน พยายามหาแนวต้นไม้มาบังไว้ทั้งเช้าและเย็น นะแล้วก็ข้างหน้าจะมีเรืออยู่ตรงนั้นเผื่อถ่ายรูปอะไรตอนเช้าตอนไหนก็ได้แล้วแต่ นะนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ เขามีปลั๊กไฟอยู่ตามต้นไม้ด้วยนะ นี่ จากจุดจอดรถ แล้วก็ห้องน้ำ ก็นิดนึงนะประมาณห้าสิบเมตร สามสิบถึงห้าสิบเมตรประมาณนี้แหละ ก็นิดนึงนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> เรามากางเต็นท์เนี่ยนะถ้าเกิดว่าสบายๆก็อยู่บ้านนะนอนอยู่บ้านครับ เออเราต้องการหาสิ่งใหม่ๆ <laughs> เบื่อกับชีวิตเดิมๆนะครับ <laughs> นี่นะ เหมือนเดิมวันนี้ผมเทเลสหน้าไม่ได้ลงนะครับก็กลัวลมกลัวฝนเหมือนเดิม ปกติเต็นท์นี้เขาจะมีที่ยึดอยู่ที่เดียวตรงนี้นะแต่ว่าของผมจะยึดเสริมที่ขาที่ก้านมันอีกทีหนึ่งตรงนี้ นะครับด้านหน้ายึดสองเลย ตรงนี้อีกตรงนี้ไม่ใช่ที่ผูกเชือกนะผมผูกเสริมขึ้นมา ใช้เชือกฟางที่ยึดมาครั้งก่อนนะครับ ยึดไว้อย่างหนาแน่นเพราะกลัวมาก กลัวลมกลัวฝนมาแบบ อย่างหนักอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามาหนักกว่านี้ก็เออให้มันเอาไปเถอะนะ ให้มันเอาเต็นท์ผมไปเลย ยอม นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านพัก ของเขา บุคคลทั่วไปก็สามารถมาพักได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะมีจะมาแต่ข้าราชการหรือไม่ก็ ทหารข้าราชการอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะผู้คนทั่วไปก็มาพักได้นะแต่อีกราคาหนึ่งนะ <laughs> ด้านหน้าก็จะมี แนวทิวสนอยู่แล้วก็หันด้านหน้าไปทางชายหาดเออ อันนี้จะเป็นด้าน ด้านอะไรอ่ะด้านหลังมั้งนะฮะเอาด้านหน้าที่เป็นติดทะเลนะครับส่วนด้านหลังก็จะขับรถเข้ามาจอดอะไรอย่างเงี้ยนี่ น่ามาพักครับ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเขาอยู่ตรง ตรงหลังร้านอาหาร เนี่ยร้านอาหารอยู่ขวามือแล้วหลัง ร้านอาหารก็จะเป็นห้องน้ำเลย นั่นน่ะนั่นน่ะอันนั้นละอันนั้นละ ฝั่งนี้น่าจะเป็นชายนะ นี่เดินผ่านความสวยงามมาก่อน แฟบแฟบ นี่ครับผมอืม อันนี้คือเอ่ออ่างล้างจานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ นี่คืออ่างล้างหน้านะฮะแหมแล้วอ่างล้างจานดีขนาดนี้แล้วอ่างล้างหน้าจะ ไม่เลิศไปใหญ่หรือ อืม ได้ไหมล่ะ ได้นะ ชักโครกได้ไหมได้นะ อ่า เพราะส่วนตัวผมผมไม่ซีเรียสหรอกผมพกจอบไว้ติดรถอยู่ใช่เสมอ สวยอยู่นะน่ารักนะเห็นไหม มีสวนหย่อมน้อยๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ของสุภาพสตรี น่าเห็นไหม แค่เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ บอร์ดบอร์ดไม้ประดับเออผมตั้งชื่อให้ก็ได้บอร์ดไม้ประดับตรงนี้ก็น่ารักแล้วเห็นไหม เออจะเอาอะไรเยอะเห็นไหม สามห้องนะ นี่ เออแล้วห้องอาบน้ำเขาอยู่ไหนไม่รู้นะ ห้องอาบน้ำเขาอยู่ไหนไม่รู้ อืม ห้องอาบน้ำเขาอยู่ไหนมีใครทราบไหม ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ อยู่ด้านหลัง อาคารลงทะเบียน นั่นอาคารลงทะเบียนใช่ไหม พุ่งปรูดเข้าไปเลย อ๋อตรงนี้มีทั้งที่อาบน้ำแล้วก็มีทั้งสุขา ตรงนี้หลังใหญ่กว่ามีหลายห้องดูท่าทาง ถามหาไปนั่นแหละ จริงๆไม่ได้อาบหรอก <laughs> ไหนไปดูของผู้หญิงเลยผู้ชายไม่ต้องดู มี rain shower ด้วยครับผมก็คือ ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำจริงก็อาบจากตรงนี้ไปก่อนเผื่อตัวติดทรงติดทรายมาไง ห้องน้ำจะได้ไม่เละเทะนึกออกไหมฝั่งโน้นก็มี rain shower ฝั่งผู้ชาย พุ่งเข้าไปดูห้องน้ำผู้หญิงเลย ปังปังปัง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ นี่ฮะโอ้กว้างขวาง อ๋อแต่เป็นอาบห้องอาบรวมนะอ๋อเดียวก็มีเดียวนี่ไงเผื่อใคร ฉันจะอยากจะไม่อยากจะโชว์ใครนึกออกปะ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะมีมากไปหรือไม่มีอะไรเงี้ยคือไม่อยากโชว์อ่ะ ก็มีห้องมีห้องส่วนตัว <laughs> นั่นนะตรงนั้นนะส่วนใครอยากจะโชว์ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็มีจุดอาบน้ำรวมนี่เป็นไง ห้องน้ำก็เจอแล้วที่อาบน้ำก็มีแล้ว ที่กินก็มีที่นอนก็มีแล้วยังไงต่ออ่ะทีนี้ มันมีครบหมดแล้วเนี่ย เออแต่ที่ล้างผักล้างจานนะผมยังไม่เห็นนะที่ล้างผักล้างจานที่แบบเอ่อเอ่อแคมปิ้งอยู่ตรงไหนอะครับ จุดล้างผักล้างจานตรงนี้อยู่ไหนอะครับ
ใช่พี่เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายจะมีจุด
อ๋อ ตรงนั้นตรงนั้น
ใช่จะเป็นจุดชั่วคราว เป็นชั่วคราว
อ่าใช่อยู่ครับ
อนาคตจะอยู่ด้านนู้น
ด้านนู้น
ใช่ครับด้านริมกำแพงด้านนู้นที่มี
ก็พาไปดูจุดกางเต็นท์จนทั่วแล้วนะครับ บรรยากาศก็หาดทรายสายลมแสงแดดนะครับ ท่ามกลางทิวสนนะครับ ลมพัดบางๆนะฮะ เออทำกับข้าวไปทำกินกันไปแหมมันช่างมีความสุขจริงเลยนะฮะ ยิ่งมาเป็นคู่เป็นคู่อีก หรือมากับครอบครัวก็โอเคนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาโสดอะดิมาเดี่ยวอะดิ ก็อารมณ์แบบเหงาๆนิดนึงอะนะ ก็ เดี๋ยวจะหาอะไรทำดีไม่ให้เหงา เดี๋ยวเออ เดี๋ยวจะไปเก็บขยะตรงสะพานหินนั่น นะเห็นแล้วมันรำคาญลูกตา เดี๋ยวจะไปจัดการให้เรียบเลยนะ เอาเท่าที่ได้นะ เอ้ยเฮ้ย โอ้เอาไม่ออก มันถูกหนีบอยู่ อืมยังมีน้ำอยู่เลย ถ้ามากันหลายๆคน แค่เพียงคน ทิ้งกันคนละชิ้นละชิ้นก็เยอะแล้วนะ สองค่ายดัง ตรงนี้เยอะเลยนะ เนี่ยดูดิ ก้มลงไปเอาไม่ถึงอะนะ ได้มาแล้ว กะว่าจะมา ลงมาเดินริมหาดนิดนึง เพราะดูแล้วน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ นะครับ น้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่บรรยากาศหลักล้าน ประมาณบ่ายสาม กว่าๆมาทะเลยังไม่ได้เหยียบน้ำทะเลเลยนะเนี่ยลองไปดูสักหน่อยสิ น้ำทะเลเค็มป่ะไม่รู้ที่นี่ หน้าหาดกว้างมาก ทำสนามฟุตบอลได้เป็นแบบ สิบสนามได้อะ คือถ้ามากันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวนี้มาเล่นฟุตบอลได้สบายๆเลยดูสินู่นนะ ทรายเซยก็สะอาดพอสมควรแหละ อืม ไปทะเลกันดีกว่า ลงทะเลกันดีกว่า แต่น้ำก็ เออแต่ขุ่นนะ ช่วงนี้ไม่รู้ขุ่นตลอดไปหรือว่ายังไงนะผมไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย หรือว่าจะเป็นเฉพาะช่วงฤดูฝนอย่างเดียวหรือไง ไม่แน่ใจ ก็เข้าสู่ช่วงของแดดร่มลมตกแล้วนะฮะ เมนูของผมวันนี้ก็ ส้มตำไทย ใส่กุ้งสด พริกหนึ่งกิโลอืมนะไม่นะครับพริกห้าเม็ดนะฮะหนึ่งกิโลมันกินไม่ได้หรอกนะฮะเอาที่มันกินได้นะครับ <laughs> นี่ฮะหน้าตาผมทำเสร็จแล้ว หน้าตามันโอเคอยู่นะฮะเห็นไหมฮะนี่ครับ ก็เอ้า โถ ลืมอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ ลืมใส่ถั่วใส่ตามไปนะ แน่ เอา แหม นิดๆหน่อยๆขอให้ได้ลืมมันเนี่ย กุ้งก็คือไม่ได้เอากุ้งสดแกะมาปุ๊บใส่ปั๊บนะแต่เดี๋ยวผมเอาไปลวกน้ำร้อนมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันคาวแหละนะสด นะเขาชิมก่อน หวานแฮะเที่ยวนี้ หวานหวานหวานก็ดีกว่าเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวจี๊ดบางทีไม่ไหวเหมือนกันนะ มีแต่มะละกอเลยแครอท ถั่วไม่มี นะมะละกอเพียวๆนะครับ ขอชิมกุ้งสักหนึ่งตัว ในช่วงเวลาแบบนี้ ก็คงจะต้องบอกว่าผ่านแล้วครับผ่าน อืม เดี๋ยวเมนูที่เหลือผมเหมือนเดิม สั่งเขานะครับ ก็มีร้านค้าอยู่นะครับทำมากเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> ส้มตำวันนี้ไม่ใส่ปลาร้า งดปลาร้าวันหนึ่ง ติดแล้วเลิกยากนะปลาร้า มีอยู่ช่วงหนึ่งโอ้โหกินทุกวันเลย ไม่ส้มตำก็จะเป็นพวกแกง แกงป่าก็ใส่ปลาร้า อะไรอะไรก็ปลาร้าแกงแกงเห็ดก็ใส่ปลาร้า คือน้ำพริกปลาร้าโอ้ คือวันวันหนึ่งคอย ปลาร้าเข้าร่างกายบ้างอะไม่งั้นอยู่ไม่ได้นอนไม่หลับ ร่อยเว้ย ผ่าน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 ขอตัวก่อนนะฮะ จัดการส้มตำนี้ให้สิ้นซาก <laughs> กินส้มตำยังไม่ทันเสร็จนะ <laughs> กระเจิง <laughs> ฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก แล้ววันนี้ผมไม่ได้ลงไอ้ ที่นอน เป่าลมด้วย น้ำก็ซึมเข้ามาในเต็นท์ เป็นครั้งแรกที่ขนส้มตำเข้ามากินในเต็นท์ โอ้โห ผมขนของได้จำนวนหนึ่งอะเมื่อกี้ ต้องเอาไอ้ถุงดำคลุมหัวเอา แม่ <laughs> สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยครับ เนี่ย นั่นนะเห็นป่ะ น้ำซึมเข้าเต็นท์ผมนะนะ ไม่เอาที่นอนเป่าลมไงกาขี้เกียจเก็บ บอกฝนไม่ตกหรอก มันเริ่มซาแล้ว กางเต็นท์ฤดูฝน ริมทะเลไว้ใจไม่ได้เลยครับ อยู่ๆจะตกก็ตกซะอย่างนั้น นี่นะ เพราะว่ามันก็เพชรบุรีนี่มันก็ ไม่รู้ว่าผมก็มันน่าจะเป็นอาการมันเหมือนฤดูกาลเหมือนทางภาคใต้อะ ฝนแปดแดดสี่อะไรที่เขาว่าเนี่ยนะ ผมเคลียร์ของไปขึ้นรถหมดแล้วของที่มันแบบ ที่ใช้ถ่าย กล้องเกิ้งอะไรไปแล้วเหลือแต่โกโปรติดตัวไว้เผื่อไว้ถ่ายอะไรฉุกเฉินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ <laughs> อ่ะอ่ะโอเคนะโอเคนะเดี๋ยวคอยดูกันตอนเช้าว่าจะรอดหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศยามเช้าที่แสนสวยงามนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนนะครับ เมื่อคืนนี้ ไม่ใช่เมื่อคืนสิตอนหัวค่ำนะครับ ยังตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับนั่งกินส้มตำอยู่ฝนเทลงมา <laughs> ต้องย้ายชามส้มตำเข้าไปกินในเต็นท์เลยนะครับ <laughs> ไม่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะเช้านี้ก็เลยเละเทะนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับจุดกางเต็นท์ หาดจอมพลนะครับก็ถือว่ามีความพิเศษหลายอย่างเลยตอนนี้นะครับหนึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่ริมเล ที่ลงมาทางใต้นะครับ ใกล้กรุงเทพที่สุดแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับแล้วก็พอเข้ามาปั๊บ ก็มีความสงบร่มรื่นแล้วก็หน้าหาดกว้างสวยงามเลยนะครับแล้วก็ยามเช้านี้เวลาเราทอดสายตาไป กลางทะเลนี่นะครับไม่ใช่มีแต่ขอบฟ้ากับน้ำทะเลแต่เพียงอย่างเดียว แต่จะเห็นว่ามีเรือประมงของชาวบ้านที่กำลังหาปลงหาปลากันอยู่ มันทำให้เห็นวิถีชีวิต แล้วก็ได้อารมณ์แบบเอ่อเขาเรียกอะไรหาดทรายสายลมได้อารมณ์แบบทะเลมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่นี่นะครับมีความพิเศษอีกก็คือว่า สัตว์เลี้ยงแสนรักเพื่อนๆจะนำมากี่ตัวก็ได้ น้องหมาน้องแมว น้องกระต่าย หมูหมากาไก่สารพัดสัตว์เลี้ยงก็เอามาได้นะครับเขาไม่ได้ว่านะครับจะเอามาสักกี่ตัวก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าตัวละหนึ่งร้อยบาทเออเข้าท่าดีนะผมว่านะสำหรับคนที่แบบว่าเออคือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมเข้าใจอ่ะคือ เหมือนคนคนหนึ่งอ่ะนะครับอยู่ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันไปกินอะไรก็ไปกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยห่างเอออารมณ์แบบเนี้ยนะฮะก็ที่นี่พามาได้ไม่ได้ว่านะครับ แล้วก็อ๋อ อีกหน่อยเขาจะทำเพิ่มทางด้านทิศใต้นะครับจุดล้างผักล้างจานแล้วก็พร้อมห้องน้ำตรงนั้นนะครับตอนนี้เขากำลังเริ่มอยู่แล้วล่ะคาดว่าอีกไม่นานคงจะทำเสร็จนะครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์ ผ่านเลยครับผ่านผ่านผ่านเงียบสงบนะภายใต้ทิวสนนั้นแสนสวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ